สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะพามาชม ต้นองุ่นนะครับสายพันธุ์แบล็คโอปอแล้วก็ บิวตี้ซีดเลตนะครับ แบล็คโอปอชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับผลจะออกสีดำนะครับ ส่วนบิวตี้ซีดเลตนะครับ ก็ชื่อก็บอกว่าเป็นสีแดงนะครับ ลักษณะของสายพันธุ์นะครับเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศทั้งหมดนะครับ เรานำมาติดตาด้วย ต้นพันธุ์องุ่นป่านะครับซึ่ง ต้นองุ่นป่านี่เขาก็คุณสมบัติของเขาคือหา อาหารได้ดีนะครับ ลักษณะของท่อนพันธุ์นะครับเราจะไปดูนะครับ ลักษณะนี้นะครับจะเป็นท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับผมเป็นต้นองุ่นป่าแล้วก็ เป็นกิ่งตอนมานะครับกิ่งตอนมาเสร็จแล้ว เมื่อมีรากนะครับเราก็จะมาติดตา ติดตาด้วย สายพันธุ์ของ องุ่นที่เราต้องการอย่างตัวนี้ก็จะเป็น แบล็คโอปอนะครับ สีม่วงนี้จะเป็นแบล็คโอปอ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสี สีเขียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น บิวตี้ซีดเลตนะครับผม บิวตี้ซีดเลตนะครับ ซึ่งจะ กำลังแตกยอดออกมานะครับแตกยอดออกมา ก็ ใช้เวลาเพาะอยู่ประมาณ สามสัปดาห์นะครับถึงจะ ออกมาได้ขนาดนี้นะครับ การผสมดินนะครับการผสมดินนี่เราใช้ เศษ เศษใบไม้นะครับ บวกกับ พวกที่เป็น ดินแกลบแกลบดำนะครับแล้วก็ พวกเศษวัชพืชต่างๆแล้วก็ขี้วัวขี้แพะนะครับอันนี้จะเป็น จะเป็นขี้แพะนะครับซึ่งจะสวยสวยนะครับขี้แพะเนี่ย ขี้แพะขี้วัวนี่จะสวยนะครับผม แล้วเขาก็เจริญเติบโตได้เร็วนะครับ ถ้า เขาจะให้ผลผลิตในช่วงของ อายุประมาณ เจ็ด เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับก็จะเริ่มออกออกผลแล้วก็จะเริ่มมีผลแล้วนะครับ ผมจะพาไปดู อีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งปลูกปลูกไว้นะครับเป็นไว้มะละกาซึ่งเป็นพันธุ์สีเขียวนะครับออกลูกแล้วนะครับอาจจะพาพี่น้องไปไปชมนะครับผม ครับเรามาดูสายพันธุ์นี้ซึ่งเป็นสายพันธุ์ อีกสายพันธุ์หนึ่งชื่อว่าสายพันธุ์ไว้มะละกานะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่นักวิชาการ ทางด้านการเกษตรนะครับ แนะนำให้ปลูกนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่เติบโตเร็วมากในพื้นที่อากาศร้อนนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนี้ปลูกได้ประมาณ ประมาณเกือบจะถึงเดือนแล้วนะครับผมประมาณสามสัปดาห์เศษๆนะครับ ออกลูกแล้วนะครับเขาออกลูกตั้งแต่สองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ นี่จะเป็นช่อช่อผลนะครับช่อผลขององุ่นไว้มะละกาซึ่งเป็น สายพันธุ์ที่ให้ลูกสีเขียวนะครับ ต้นนี้ใช้ท่อนพันธุ์ที่ใหญ่นะครับเนี่ยฮะ ใช้ท่อนพันธุ์ที่ใหญ่ในการติดตา แล้วก็เขาก็จะเจริญเติบโตเร็วมากนะครับด้วยการผสมดิน ผสมดินก็จะมี ขี้แพะนะครับขี้แพะแล้วก็ เศษใบไม้นะครับแล้วก็ หินลูกรังนะครับแล้วก็ดินผสมกันนะครับซึ่งทำให้ดินโปร่งพอดินโปร่งปุ๊บนะครับรากขององุ่นเขาก็จะแตกลามออกไปได้เร็วนะครับ ดูนะครับ สามสัปดาห์เศษๆนะครับ สูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับพี่น้องครับ นี่ฮะให้พี่น้องดูเลยนี่ครับ ยาวเฉลี่ยแล้ววันวันหนึ่งประมาณสิบเซนได้นะครับผม เกือบสิบเซนนะครับ แต่ว่า ท่อน กิ่งของเขายังยังไม่แข็งแรงพอถ้าเป็นกิ่งที่แข็งแรงพอเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับอันนี้ยังเป็นกิ่งสีเขียวอยู่นะครับเราต้องให้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะครับถึงเขาจะออกออกลูกแล้วนะครับ เราก็ต้องดูแลบำรุงรักษานะครับ พิถีพิถันในเรื่องของการให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับโรคพืชต่างๆ ที่จะเข้ามา ทำร้ายต้นองุ่นเรานะครับอย่างเช่น ตอนกลางคืนนี่ก็จะมีพวก แมลงนะครับเป็นแมงแมลงแมงขนุน แมง แมงอื่นๆนะครับที่เข้ามานะครับก็จะมาเจาะใบแล้วเป็นรูพรุนนะครับอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ใช้วิธีการหยิบออกนะครับแล้วก็ฆ่าฆ่าแล้วก็หยิบออกนะครับเนี่ยฮะ แต่ว่าอันนี้ก็คือถือว่าสมบูรณ์สมบูรณ์มากนะครับเพราะว่าเราเราดูแลได้ จะเน้นในเรื่องของการเป็น พืชปลอดสารพิษนะครับเพราะว่า เราปลูกไว้บริโภคเองแล้วก็ปลูกไว้เพื่อทำสายพันธุ์ในอนาคตนะครับ เราจะต้องเอ่อดูแลรักษาอย่างดีนะครับ ไม่ให้มี พวกโรคพืช เกิดขึ้นนะครับ เราจะ พาไปชม อีกกลุ่มหนึ่งนะครับพี่น้องครับซึ่งเป็นไว้มะละกาเหมือนกันแต่ว่าปลูกคนละที่ ในพื้นที่ตรงนั้นที่มีแดดจัดนะครับแต่ว่าการเจริญเติบโตนี่จะช้ากว่านะครับ พาพี่น้องไปดูชมครับ นะครับอ่านี่ก็จะเป็น อ่าไว้มะละกา อีกต้น อีกชุดหนึ่งนะครับ อ่าซึ่งตัวนี้ปลูกก่อนนะครับแต่ว่าอยู่ในที่แดดนะครับ จะทำให้โตช้ามากนะครับ การผสมดินกับแดดนี่ก็ก็มีผลนะครับ แต่ว่าผมมองว่าน่าจะเกี่ยวกับการผสมดินมากกว่านะครับถ้าเราผสมดินให้โปร่งนะครับรากเขาก็จะแตกเร็วแล้วก็ กิ่งก้านสาขาเขาก็จะโตเร็วนะครับแต่ส่วนส่วนที่ว่า เรา เอ่อเราไม่ได้ ปรุงดินอะไรมากนะครับเราขุดแล้วก็ปลูกแต่ว่าตรงนี้มันเป็นดินดินเหนียวนะครับ มันเป็นดินเหนียวซึ่ง ทำให้รากมันแตกช้านะครับแตกออกช้ามันก็เลย โตช้านะครับนี่สูงประมาณประมาณร้อย ร้อยห้าสิบร้อยร้อยกว่าเซนนะครับผม อ่ามาให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ เป็นไว้มะละกาเหมือนกันนะครับ อ่าออกลูกแล้วนะครับนี่ฮะ นี่คือช่อผล อ่าเป็นผลองุ่นนะครับอ่าแต่ว่าตัวนี้ก็น่าจะ น่าจะไม่รอดนะครับดูแล้วอ่า ก็อ่าเขาจะหลุดร่วงออกมาตามมือนะครับ เนื่องจากว่าเอ่อตรงนี้ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยไม่ได้นะครับพี่น้องครับ อ่าในส่วนนี้ก็เดี๋ยวค่อยศึกษาไปเรื่อยๆนะครับสำหรับพี่น้องที่จะปลูกองุ่นนะครับก็แนะนำเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ มีความทนทานต่อ ภูมิอากาศของประเทศไทยนะครับ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจสายพันธุ์องุ่นนะครับเป็นสายพันธุ์องุ่น แบล็กโอปอแล้วก็บิวตี้ซีดเลตนะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศซึ่งไม่มีเมล็ดนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับที่ช่องของจ่าพลคนรักเกษตรหรือที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า สาม สาม นะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับถ้าพี่น้องท่านได้สนใจก็โทรมาติดต่อหรือทักมาใน ช่องนี้ก็ได้นะครับ ถ้าหากท่าน ราคานะครับ ราคาก็จะอยู่ที่คู่ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ได้สองต้นนะครับท่านจะเลือกเป็นสายพันธุ์เดียวกันหรือคนละสายพันธุ์ก็ได้นะครับ ก็จะมีแบ็กโอปอแล้วก็บิวตี้ซิตเลตนะครับในส่วนนี้ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ่าพลคนรักเกษตรนะครับก็จะนำสายพันธุ์ พืชแล้วก็สัตว์มา ให้พี่น้องได้รับชม กันอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ